เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Desert Desert หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะครับ เออ วันที่ห้าแล้วนะครับผม พันสองซื้ออะไรได้บ้าง ลูเกอร์ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับผม เปลี่ยนเป็นคา เก้าแปด เค ครับ ดูนี่คา เก้าแปด เค อ่ะ กราฟิกยังสวยเลยครับเกมนี้ นี่มันเกมในบนมือถือกราฟิกยังสวยเลยครับผม อันนี้คือแบบสวยมากเลยนะสำหรับเกมมือถือเนี่ย <laughs> นี่นะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โดนอะไร อ๋อ เออ โอ้ help no โอ้ย ลูเกอร์ก่อน อุ้ย สองนัดตุย โอเค จบวันที่ห้าแล้วนะครับผม เกมนี้เล่นไปเล่นมาก็เล่นเพลิน เล่นเพลินเหมือนกันนะครับผม เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ หนึ่งพัน โอ้ กำแพง โอเค ต่อไปเลยครับผม ว่าแต่กระสุนเราไม่หมดเลยเนี่ย อืม เอ้ย เดี๋ยวนี่กล่องแหละ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมกระสุนไม่หมด เฮ้ยเฮ้ย ใคร ใครยิง <laughs> ยิงกลับ ยิงมา ยิงกลับ มา มาโกงมา เออ นี่แหละ ตายซะ ไอ้พวกเยอรมัน เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะฮะ ว่าแต่เกมนี้มันมีจุดจบไหมเนี่ย หวังว่าเกมนี้จะมีจุดจบนะ ไม่งั้นเราเล่นไปจนกว่าจะตายเลยอะ <laughs> อ่า อยู่ไหนอีกตัว อ๋อ จบวันที่หก เอ๊ะ ได้เงิน โอ้พันสี่สิบแปด โอเคพัน เอ่อ ไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะ เอ่อ ทอมสันกัน โอ้เก้าพัน ใครมันจะไปเก็บตังค์ไหว อืม เอาไงดี อันนี้อะไรเนี่ย สองพันห้างั้นเก็บเก็บตังค์ก่อนละกัน อยากรู้มันคืออะไร เมื่อไหร่เขาจะมาช่วยเราเนี่ย เห็นส่งข้อความมาหาเราหลายครั้งละ เยอรมันร่วงเป็นมะม่วงเลยครับผม <laughs> นี่เรายิงหรือว่าเพื่อนยิงกันแน่เนี่ย เออ เพื่อนยิงหลังเราด้วยเด้อ เฮ้ย ไม่ใช่ยิงหลังแบบยิงหลังเรานะ ยิง โอ้ไม่ช่วยเราเลย เออช่วยเราอยู่ดีกว่า เกือบตายละ เฮ้ย เพื่อนก็ช่วยเรามากเลยนะเนี่ย โอเค โอ้พันสอง เอ่อ ไหนดูซิเขา เออ แค่นี้เนี่ยนะ แค่นี้เองเหรอ แค่นี้เนี่ยนะ ไหนดูหน่อยสิ มันแค่นี้จริงๆดิ เฮ้ย เอาจริง โอ้โหสองพันห้าได้ ได้อันนี้ เออ ไม่เป็นไร ยิงไม่โดน ยิงโดน สงสัยระยะไม่ถึงอีกนัดสิ ระยะไม่ถึงจริงๆว่ะ What the hell อ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะ เพื่อนช่วยด้วย ช่วยเราด้วยเด้อเพื่อน
Das ist dein Ende.
อือภาษาเยอรมันฟังไม่ออก ขนาดภาษาอังกฤษยังตายเละละ ภาษาอังกฤษยังฟังไม่ออก อะไรกับภาษาเยอรมัน โอ้โห เออเอ้ย เฮ้ย ใครยิง อ๋อ เพื่อนเรายิงไปแล้ว เออ ยังเหลืออีกเหรอ โอเค จบวันที่แปดแล้วครับผม เอ่อ ซื้ อะไรได้บ้างเนี่ยอ่ะอันนี้แล้วกัน อืมอืมอืมก็ดีอยู่นะเนี่ย ก็ พวกปืนเราก็ไม่ต้องกังวลละเพราะว่าปืนมันก็ดีอยู่แล้วอะยิงทีเดียวตายคาเก้าแปดอะ ยิงบ่อโดน ตาย เออ ตายจริง ไม่ต้องยิงออโต้ได้ไหมเนี่ยโอ้โห ลูเกอร์ชนเอา หมดแค่เลยตรู นี่ดูกำแพงของเราสินี่นี่กำแพงสุดที่รัก ใครยิงใครยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราตายเหรอ ลูเกอร์ชนลูเกอร์หน่อยดิ เอาเฮ้ยลูเกอร์กระสุนหมดเร็วจัด จะรั่ว ล้อเล่นครับ ทำไมลูเกอร์กระสุนมันหมดหมดเร็วขนาดนี้ เฮ้ยมันเดินติดอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยลูเกอร์ชนลูเกอร์อีกทีดิ วันที่เก้าแล้วครับผม วันที่เก้าไม่รู้จะซื้ออะไรกำแพงครับผม กำแพงครับผม <laughs> กำแพงวัดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กำแพงเต็มละตอนนี้ โอ้ใกล้หมดเวลาแล้วนี่นะ เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมบ๊ายบาย